นี่ครับคนไปก่อนครับ นี่นะครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆผู้ติดตามช่อง YouTube ช่องผมและเพื่อนที่ยังไม่กดติดตามก็ช่วยฝากกดติดตาม YouTube ช่องผมด้วยครับก่อนชมคลิปฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนมาทำใบด่างด้วย2วิธีนะครับ วิธีแรกก็ เป็นการทำใบด่างแบบ นำน้ำส้มสายชูนะครับผม มาฉีดใบนะครับ ฉีดทุกวันนะครับให้ครบ15วันนะครับเราจะลองดูว่า เขาด่างจริงหรือไม่ครับหรือไม่ด่างนะครับเดี๋ยวผมจะลองทำให้เพื่อนดูนะครับผม ส่วนวิธีที่2นะครับ เราจะลองนำซีอิ๊วดำนะครับ แล้วก็ ซอสน้ำมันหอยนะครับ มารดน้ำ ทุกวันนะครับให้ครบ15วันนะครับ เราจะมาดูว่าเขาจะมีลายด่างจริงหรือไม่นะครับผมเดี๋ยวผมจะลองทำให้เพื่อนดูนะครับผม คลิปนี้ก็เป็นการทดลองนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมก็ได้ทำเป็นแนวทางให้เพื่อนดูนะครับว่ามันเกิดจริงขึ้นหรือไม่นะครับหรือไม่เกิดเป็นความจริงนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้เพื่อนดูอุปกรณ์ที่เราใช้นะครับ
ดูวัสดุครับผม
อันดับแรกก็จะเป็น น้ำส้มสายชูนะครับ นี่นะครับใช้เป็นยี่ห้อไหนก็ได้ครับผม1ขวดนะครับผม นี่ครับวิธีที่2ก็จะเป็นซอสหอยนางรมนะครับผม ยี่ห้อไหนก็ได้ครับผม แล้วก็ซีอิ๊วดำนะครับผม ส่วนต้นไม้ที่เราจะเลือกนำมาใช้นะครับก็จะเป็นต้นกล้วยนะครับ นี่ครับต้นกล้วย ฝั่งนี้ก็จะใช้ต้นกล้วย แล้วก็ อันนี้บอนนานะครับผม ต้นที่2ส่วนต้นที่3ก็บอนสบู่เหล็กหรือบอนก้านดำนะครับ บางพื้นที่ก็เรียกไม่เหมือนกันนะครับ บางทีก็เรียกทูนตูนนะครับผม นี่นะครับ ส่วนต้นที่4ก็จะเป็น ว่านพญาจงอางนะครับ นี่นะครับผม ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ เราใช้วัสดุเหมือนกันนะครับผมต้นไม้นะครับผม ก็จะเป็น ต้นกล้วยแล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็นบอนนานะครับเราจะตัดใบครับเราจะดู ให้เขางอกใบใหม่นะครับผม เราจะไม่เอาใบเก็บไว้นะครับผมเราจะดูใบใหม่ว่าเขาที่เรารดน้ำมันเป็นด่างจริงหรือเปล่าหรอครับผม แล้วก็ ว่านพญาจงอางนะครับ บอนสบู่เหล็กนะครับหรือบอนก้านดำนะครับ นี่นะครับผมจะเลือกมาแค่4อย่างนะครับผม ส่วนต้นกล้วยนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนมาดู ต้นกล้วยอีกอย่างหนึ่งก่อนนะครับก่อนที่จะลงมือทำนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆว่าผมเอาต้นกล้วยใบด่างมาทำนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูแป๊บหนึ่งขออธิบายเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับนี่นะครับอันนี้ก็เป็นต้นกล้วยหอมเขียวเตี้ยนะครับ ลักษณะใบเขาก็ ถ้าโตเล็กเขาจะมีเป็นด่างนะครับถ้าโตขึ้นเขาก็จะหายนะครับเราจะไม่เอาต้นนี้มาทำให้เพื่อนๆดูนะครับ ถ้าเอาต้นนี้มาทำยังไงมันก็มีรอยแบบนี้อยู่แล้วครับเราจะไม่เอาต้นนี้มาทำนะครับส่วนต้นกล้วยที่เรานำมาใช้ จะเป็นต้นใหญ่หน่อยนะครับผมเพราะผมต้องการใบและก็เห็นความชัดเจนของเขาครับถ้าเขาด่างหรือไม่ด่างก็เพื่อนๆก็จะได้รู้กันเลยว่า ทำวิธีนี้มันด่างจริงหรือเปล่านะครับจากการที่ผมได้คอมเมนต์จากเพื่อนๆให้ลองทำดูนะครับผมก็จะทำให้เพื่อนๆดูนะครับถ้าด่างก็คือด่างถ้าไม่ด่างก็คือไม่ด่างนะครับเพื่อนๆไม่ต้องเสียเวลาทำตามนะครับผม ส่วนวัสดุอุปกรณ์นะครับผมก็จะมี แก้วน้ำนะครับแล้วก็ ถังนะครับต้นนั้นจะใส่ ถังนี้ก็จะเอาไว้ใส่ต้นกล้วยครับก็เจาะรูทุกอันนะครับแก้วน้ำเหมือนกันนะครับผม นี่ครับเพราะต้นกล้วยจะเป็นต้นใหญ่ครับแล้วก็ดินนะครับสูตรดินก็ ผมจะผสม3อย่างนะครับเป็นดินใบมะขามนะครับผมแล้วก็ แกบดำนะครับแล้วก็ขุยมะพร้าวนะครับแล้วปุ๋ยคอกนิดหนึ่งนะครับผมจะนำมาผสมกันนะครับผม นำต้นไม้ใส่กระถางเลยนะครับผม เลยครับได้1ต้นแล้วครับผม วางไว้ก่อนครับ นี่ครับต้นที่2ได้แล้วครับผม นี่ครับได้แล้วครับผมต่อไปเราจะนำต้นกล้วยมาปลูกนะครับ นี่ครับต้นกล้วยของเราครับ นี่ก็เป็นต้นกล้วยที่อยู่แถวบ้านนอกนะครับผม กล้วยขมนะครับ นี่ลักษณะใบของเขาก็ แบบนี้นะครับผม เราจะมาเริ่มปลูกนะครับ นี่ครับเราจะใส่ดินแค่ประมาณแค่นี้นะครับเราจะไม่ใช้เยอะนะครับผม นี่ก็เป็นวิธีที่หนึ่งครับที่เราประกอบต้นไม้เสร็จแล้วครับผมเดี๋ยวมา จะใส่กระถาง วิธีที่สองนะครับผม นี่นะครับสบู่เหล็กนะครับผม ส่วนต้นที่สองก็เป็นพญาจงอางนะครับ ส่วนต้นที่สามก็เป็นบอนนานะครับต่อไปก็จะเป็นกล้วยนะครับ ครับผม อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผม นี่ครับ ฝั่งนี้เราก็จะฉีดด้วยน้ำส้มสายชูนะครับ เป็นเวลา15 วันนะครับ ฝั่งนี้เราก็ จะลดด้วย ซอสน้ำมันหอยแล้วก็ซีอิ๊วดำนะครับเป็นเวลา15 วันเหมือนกันนะครับ เป็นต้นไม้เดียวกันนะครับผม เดี๋ยวเราขอ ย้ายไปสถานที่ ข้างในร่มแป๊บนึงอันนี้นะครับผมเราก็ได้ทำการใส่กระถางเรียบร้อยใส่ แล้วครับผมก็จะมีต้นกล้วยครับคนละฝั่งกันนะครับ ฝั่งนี้ก็จะใช้ ซีอิ๊วดำกับซอสหอยนางรมนะครับ รดทุกวันนะครับให้ครบ15วันนะครับผม ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงจริงหรือไม่ครับมันจะมีลายดำ ตามที่เขา ลองทำดูไหมครับผมก็อยากรู้เหมือนกันครับผม บางทีเพื่อนๆก็ยังไม่รู้นะครับ ว่ามันเป็นจริงหรือไม่เป็นจริงเดี๋ยวผมจะทำให้เพื่อนดูนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น นี่ครับน้ำส้มสายชูนะครับ ว่าเขาจะกัดใบให้เป็นสีขาวได้จริงหรือไม่ครับผม นี่ครับผม ผมจะลองแบบสีต้นเหมือนกันครับ2วิธีไปพร้อมๆกันนะครับ เดี๋ยวเรามาทำส่วนผสมก่อนนะครับผม ส่วนผสมฝั่งซีอิ๊วดำนะครับเราจะใส่น้ำนิดหน่อยนะครับผม แล้วก็คนนะครับแล้วก็เก็บไว้รดให้ครบ15วันนะครับ เทซีอิ๊วไปเลยครับผม นี่ครับผม นางรมนะครับ เทรวมกันไปเลยครับ เสร็จแล้วเราก็คนนิดหน่อยนะครับผม นี่ครับคนไปก่อนครับ นี่นะครับผม มันจะเป็นน้ำส้มสายชูนะครับ นี่ครับ อันนี้เราไม่ผสมน้ำนะครับ น้ำส้มสายชูอย่างเดียวนะครับผม ครับปิดฝาครับ ทุกครั้งที่เราเปลี่ยนกระถางครับเราต้องรดน้ำให้ชุ่มนะครับ ต่อไปเราจะทำการรดน้ำให้ชุ่มนะครับผม ครับรดให้ชุ่มเลยครับ ต้นกล้วยเราก็รดในชุ่มครับ พอเราได้เจาะรูข้างล่างไว้แล้วครับผม พอดีตอนแรกผมจะเอาต้นกล้วยเล็กครับมันใบมันไม่ค่อยมีนะครับมันมีแต่ใบแหลมๆมันมองไม่ชัดผมก็เลือกต้นขนาดที่ใบ ชัดๆหน่อยครับผม โอเคครับผมหลังจากรดน้ำชุ่มเดี๋ยวผมจะมาทำขั้นตอนต่อไปนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาเริ่มวิธีแรกครับด้วยการฉีดด้วยน้ำส้มสายชูครับให้ครบ15วันนะครับผมฉีดทุกเช้านะครับผม นี่นะครับผม เราจะมาฉีดกันเลยนะครับผม ฉีดเลยครับ ฉีดตรงใบของเขานะครับ เราจะฉีดทุกเช้าครบ15วันนะครับผม นี่ก็เป็นต้นกล้วยนะครับ แล้วก็สะเด็ดน้ำออกนิดนึงครับผม เดี๋ยวเราเลือกฝั่งนี้ก็ได้ครับ เราจะฉีดแค่ใบเดียวนะครับเราจะไม่ฉีดทั้งหมดนะครับผม เราจะลองใบนี้ใบเดียวนะครับ นี่ก็เป็นวิธีที่หนึ่งนะครับผม โดยการใช้น้ำส้มสายชูนะครับ ฉีดไปนะครับผม อันนี้ก็คลิปนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับเป็นการทดลองเฉยๆนะครับผม มันอาจจะเกิดขึ้นจริงก็ได้หรือไม่อาจจะเกิดขึ้นจริงก็ได้ครับผม ต่อไปวิธีที่สองก็นี่นะครับ น้ำที่เราผสมเมื่อกี้ครับผม น้ำมันหอยกับซอสนะครับ เราจะมาลดทุกวันนะครับ ให้ครบ15วันนะครับผม ก็มีแก้วอันหนึ่งนะครับผม นี่ลดไปเลยครับ เป็นบอลน้านะครับผมเราจะดูใบใหม่ของเขาเฉยๆตอนนี้ครับ ก็เป็นบอลสบู่เหล็กนะครับ น้ำเข้มข้นมากครับผม นี่ครับต้นกล้วยของเราครับผม มันจะมีสีดำจริงไหมครับ นี่ครับเรามาดูใบก่อนครับ นี่ครับใบเขาใหญ่มากครับผม การเปลี่ยนแปลงขึ้นเดี๋ยวผมก็จะพูดให้เพื่อนๆได้เห็นภาพชัดๆนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นการทดลอง2วิธีนะครับวิธีที่1ก็เป็น ซีอิ๊วดำกับน้ำมันหอยนะครับมาผสมกับน้ำนิดหน่อยครับแล้วก็ลด ทุกวันนะครับผม จะลดแค่15วันนะครับผม เราจะมาดูการเปลี่ยนแปลงของใบของเขาครับว่าเขาจะมีลายดำเหมือนซีอิ๊วดำไหมครับ ส่วนวิธีที่2ก็เป็น น้ำส้มสายชูนะครับนำมาฉีดทั่วใบนะครับให้ครบ15วันนะครับ เราจะมาดูว่าเขาจะมีความด่างสีขาวหรือไม่ครับผม ไอ้ตัวนี้ที่ผมทำคลิปขึ้นมาก็ผมได้รับคอมเมนต์จากเพื่อนๆนะครับให้ลองทำดูนะครับ ว่ามันเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าครับผม เพื่อนๆก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ผมอยากให้รู้ว่าถ้ามันเกิดขึ้นจริงก็เพื่อนๆก็ลองไปทำตามแต่ถ้ามัน ไม่เกิดขึ้นจริงก็เพื่อนๆก็ไม่ต้องไปทำตามให้เสียเวลานะครับ ผมจะทำเป็นแนวทางให้เพื่อนดูนะครับ นี่ครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่กดติดตามก็ช่วยฝากกดติดตามช่อง YouTube ช่องของผมด้วยครับผมเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตเป็น EP ที่2ให้นะครับ หลังจาก15วันนะครับผมว่าเขามีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ครับถ้าเขา ไม่มีการเปลี่ยนแปลงผมก็จะบอกว่ามันไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ เพื่อนจะได้ไม่เสียเวลาไปทำนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ